ไข่เจียวลอยฟ้า ยังไงอะครับป้า
ถ้าใครรับได้นะทานฟรีไปเลย
นี่นี่นี่ขยับไปทางนู้นเลยนะไปเลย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 นะขยับไปทางนู้นเลยเกะกะหน้าร้านฉันหมด ร้านนี้แหละครับสร้างความวุ่นวายแล้วก็สร้างความอันตรายให้กับลูกค้าครับคุณเจ้าหน้าที่จัดการเลยครับ
เป็นเหมือนที่คุณคนนี้แจ้งไว้เลยนะครับ ร้านของป้าสร้างความอันตรายให้กับลูกค้านะครับ ผมต้องขอปิดร้านป้านะครับ
เฮ้ยหอมเชียว
ครับ
จ้ะขอบใจมากนะ
ป้า ช่วงเนี้ยฉันขายไม่ค่อยดีเลยอะวันหนึ่งอะขายไม่ถึงยี่สิบชามเลย ทำไงดีเนี่ย
โอ้ยไก่ป้าก็เหมือนกันนั่นแหละ เนี่ยขายข้าวไข่เจียววันเนี้ยถึงสิบจานเปล่าก็ไม่รู้
ป้า แล้วแบบเนี้ยเราจะเอายังไงกันดีอะป้า ฉันไม่รอดแน่เลยสิ้นเดือนเนี้ยป้าไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมายโอ้ยฉันไม่รอดแน่ป้า
ไก่ ใจเย็นๆก่อน เราต้องมีทางสิเราคงไม่เป็นแบบนี้ไปตลอดหรอกนะ สู้ๆ
โอ้ยแล้วทางไหนล่ะป้า
นี่นี่ ป้าเคยเห็นเขา สอนการตลาดอ่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเขาให้เราหัดคิดอะไรที่มันแปลกใหม่แตกต่างไปจากเดิมอ่ะ อาจจะดีขึ้นนะเนี่ยดูสิเนี่ย
โอ้ยป้า นี่ป้าป้าอย่าไปฟังมากนะเลยโค้ชพวกเนี้ยป้ารู้ไหมโค้ชพวกนี้นะเอาแต่นั่งมโนอยู่ในห้องแอร์แค่นั้นแหละไม่ได้ออกมาตากแดดหน้าดำลงมือทำขายของจริงแบบเราจะไปรู้อะไรป้าอย่าไปเชื่อเขามาก
แต่ป้าว่าแนวคิดเขาก็ดีนะ เราก็ลองศึกษาดูไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยลองเปิดดูฟังดูก็ได้นะ
เสียเวลานะป้า นี่ป้านี่เล่น TikTok ดีกว่าป้าป้าเห็นคอนเทนต์นี้ไหมคอนเทนต์นี้ไหมเนี่ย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 ที่เขาร้องเพลงคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีหวีนะคะ นี่ผมดูย่อยนะคะเนี่ยป้า <laughs> สนุกจะตายป้าคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
งั้นก็ตามใจไกด์ก็แล้วกัน
ได้เลยคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีหวีนะคะ ผมหนูใหญ่นะคะ <laughs> ป้าหวีไหมมีผมไหม
ลูกค้าบางคนไม่ได้มาเพื่อกินของเรา บางคนมาตามกระแส
จดอะไรอ่ะป้า
ก็การตลาดยุคใหม่ไงไกด์
การตลาดยุคใหม่
อืม
โอ้ยป้ามัวแต่ทำอะไรแบบนี้แหละป้าเสียเวลาเปล่านี่ป้าต้องอย่างฉันนี่สายมูจ้านี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่มูเตลูวะอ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 ะนี่ป้าป้าป้าแล้วฉันว่าฉันเนี่ยจะไปไหว้ครูกลัวแก้วด้วยนะป้าไปด้วยกันไหมครูกลัวแก้วอะ
ครูกลัวแก้วเหรอตามสบายเลยจ้า
ป้าครูกลัวแก้วเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะป้าไปด้วยกันเถอะนะ
ไอ้ไกด์ ป้าไม่ได้ลบหลู่หรอกนะแต่ป้าอยากช่วยเหลือตัวเองก่อนน่ะ
โอ้ งั้นก็ตามใจป้าแล้วกันแล้วอย่าหาว่าฉันไม่ชวนนะป้านะ สาธุไปแล้วจ้ะ
ป้าครับผมเอาไข่เจียวเหมือนเดิมครับป้า
ได้เลยจ้ะพ่อหนุ่มแต่วันเนี้ยไม่เหมือนเดิมนะ
ครับ ยังไงอะครับป้า
นี่ดูซะก่อน
ไข่เจียวลอยฟ้า ยังไงอะครับป้า
ใช่จ้ะไข่เจียวลอยฟ้าถ้าใครรับได้นะทานฟรีไปเลย
โอ้จริงเหรอป้า
พร้อมหรือยังอะหนุ่ม
พร้อมแล้วครับป้า
เตรียมรับดีๆนะ
ครับมาเลยมาเลย
หนึ่งสอง เจ้า เจ้า
เฮ้ยป้า ผมได้แล้วครับป้าอันนี้คือผมได้กินฟรีใช่ไหมครับป้า
เก่งมากพ่อหนุ่มแน่นอนสิทานฟรีไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยป้าป้าครับถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ
นี่ครับ
ถือกระทะด้วยนะ
ครับ ครับ
มามามา สวยสวยสวยเออ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
อืมนี่ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งโอ้โห
ขอบคุณครับป้าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอลองโพสนะครับแป๊บนึงนะครับ หูยรูปเท่มากเลยครับป้าเดี๋ยวผมขอโพสต์ก่อนนะครับ
จ้ะ
ไข่เจียวลอยฟ้าใครกล้าได้กินฟรีอืมโพสต์เลย ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับป้าผมรู้สึกสนุกมากเลยครับผมว่าคนมากินร้านป้าเยอะแน่ๆเลย
ขอบใจมากนะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปกินก่อนนะครับป้า ครับ
คนต่อไปพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
มาเลยมาเลย
โอ้โห ป้าคะ หนูขออีกรอบนึงได้ไหมคะ
ได้สิจ้าหนู
โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว ป้าคะ อีกรอบนึงค่ะ ยังไงหนูก็ไม่ยอม หนูขออีกรอบนึงค่ะป้า
ไม่เป็นไรนะจ๊ะหนู ถ้ารอบเนี้ยถ้าหนูไม่ได้อ่ะป้าให้ทานฟรีเลยจ้ะเพราะหนูจ่ายมาสามรอบแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะป้า รอบนี้หนูได้แน่นอนค่ะป้า
จ้ะ พร้อมนะหนู
พร้อมแล้วค่ะ โยนมาเลยค่ะป้า เฮ้ยได้แล้ว ป้าคะ หนูรับได้แล้วค่ะ
เก่งมากยินดีด้วยนะหนูทานได้เลย
ขอบคุณค่ะป้า
นี่นี่นี่ขยับไปทางนู้นเลยนะไปเลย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 นะขยับไปทางนู้นเลยเกะกะหน้าร้านฉันหมด
พร้อมแล้วใช่ไหม ป้าจะโยนแล้วนะ
ไหนครับคุณร้านไหนครับ
คุณเจ้าหน้าที่ครับร้านนี้แหละครับสร้างความวุ่นวายแล้วก็สร้างความอันตรายให้กับลูกค้าครับคุณเจ้าหน้าที่จัดการเลยครับ
ได้ครับไป
ไปครับ
เฮ้ย เฮ้ย คุณ
คุณอะไรอ่ะ ป้าครับ เป็นเหมือนที่คุณคนนี้แจ้งไว้เลยนะครับ ร้านของป้าสร้างความอันตรายให้กับลูกค้านะครับ ผมต้องขอปิดร้านป้านะครับ
ป้าไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะคุณ มันเป็นการตลาดนะคะ
นี่ป้า ไม่ได้ทำอะไรผิดงั้นเหรอไข่ป้าปลาติดเสื้อเจ้าหน้าที่เลอะขนาดนี้ดีนะไปโดนหัวคุณเจ้าหน้าที่เขาอะ
ใช่ครับ
เออขอขอขอโทษนะครับ
เฮ้ย คุณ
เนี่ย
ใช่ครับป้า
ก็ถ้าเจ๊ไก่เขาไม่ผลักเจ้าหน้าที่ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
ไปเลยครับคุณเจ้าหน้าที่
เฮ้ย เฮ้ย
คุณ อะไรอ่ะ นี่คุณ
ก็ฉันเห็นกับตาว่าเจ๊ไก่อะผลักคุณ นี่คุณเจ้าหน้าที่คะ ป้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ มันเป็นการสร้างสีสันค่ะ แถมยังเป็นการตลาดช่วยดึงดูดลูกค้าได้ดีเลยค่ะ
คุณผลักผมเหรอ คุณป้าครับผมต้องขอโทษป้าจริงนะครับ ผมเข้าใจผิดนะครับ แล้วถ้าเรื่องเป็นแบบนี้แล้ว คุณป้าจะเอาเรื่องเขาไหมครับ
ป้าไม่เอาเรื่องหรอกค่ะคุณ คนรู้จักกันน่ะคนขายของด้วยกัน ไกด์ ป้าเข้าใจนะว่าขายไม่ดีอ่ะแต่ตอนนี้เรามีโอกาส ไกด์ก็ทำคอนเทนต์ดีๆสิ เชื่อป้าสิไม่มีใครมากินข้าวไข่เจียวป้าได้ทุกวันหรอก ถ้าคนเยอะอะ ไกด์ทำการตลาดดีๆอะลูกค้าก็จะเยอะตามมาไง ดีกว่าเราอะมานั่งอิจฉากันแบบนี้อะ
ทำไงอ่ะป้า
ก็หาความรู้ใส่ตัวสิ ป้าเนี่ยหาทางเน็ตดูไปคิดไปแล้วป้าก็ลองทำ จนหาทางเจออะ
โอ้ยป้า แบบนั้นน่ะมันช้าอะ
ไกด์ไม่มีใครหรอกนะที่จะเจริญด้วยการเหยียบคนอื่นน่ะ เราอะจะได้ดีเราต้องพาตัวเราเนี่ยไปหาที่เจริญไงล่ะ นะ
จ้ะป้า